ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับรายการซากเบือยันเรือรบ ทางช่องธนวัฒน์สตูดิโอกันแล้วนะครับ วันนี้ผมขอนำคำแถลงการของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.นะครับนำมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกัน ก่อนนี้นะครับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็ได้ ออกคำแถลงการไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ในช่องของผมนะครับซึ่งได้ทำไปแล้ว วันนี้นะครับเป็นวันที่สามนะครับแต่ว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าเห็นคำแถลงการเนี่ยออกมาเมื่อวันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเพิ่งได้เห็นข่าวก็เลยนำมาฝากกันนะครับครับสำหรับคำแถลงการก็มีดังนี้นะครับขออนุญาตอ่านเป็นภาษากลางนะครับ แถลงการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเรื่องกรณีพิพาทระหว่างแนวเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมากับแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตามที่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เข้าทำการรื้อถอนหมุดหลักฐานซึ่งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ภายใต้กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในท้องที่หมู่ที่สิบบ้านเหวปลากั้งตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอันอาจก่อให้เกิดเป็นประเด็นพิพาทในระหว่างส่วนราชการด้วยกันนั้นสปก.ขอออกแถลงการยืนยันว่า หนึ่ง ที่ดินในบริเวณพิพาทเป็นที่ดินที่สปก.เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เพื่อใช้ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามมาตรา ยี่สิบหก วงเล็บ สาม และมาตรา สามสิบหก ทวิแห่งพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่อำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งกรมแผนที่ทหารได้ตรวจสอบข้อมูลฟิลบุ๊กซึ่งเป็นการบันทึกการรังวัดขอบเขตของกรมอุทยานเองตามมาตรฐานแผนที่และการรังวัดสากลแล้ว ยืนยันพื้นที่ข้อพิพาทไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแต่ประการใด สอง ที่ดินในบริเวณพิพาทตามข้อหนึ่งนั้นสปก.ได้รับมาจากการนำที่ดินที่จำแนกออกจากป่าเขาใหญ่ เฉพาะพื้นที่ที่อยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติและเขตป่าสงวนพื้นที่อยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตามพระราชกฤษฎีกาที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้า เนื้อที่ประมาณ สามหมื่น สามพันแปดร้อยเก้าสิบหก ไร่ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ มอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับไปดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามข้อเสนอของคณะกรรมการพัฒนาที่ดินครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่มีกรมป่าไม้ผู้รับผิดชอบงานอุทยานแห่งชาติในขณะนั้นและสปก.ร่วมเป็นกรรมการซึ่งได้สำรวจเป็นที่ยุติแล้วว่า พื้นที่ที่ส่งมอบให้สปก.ข้างต้นมีสภาพการใช้ประโยชน์การประกอบเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่กว่า แปดสิบหกจุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม สปก.จึงมีอำนาจหน้าที่นำที่ดินเนื้อที่ประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบหก ไร่ ที่ได้รับมอบมาข้างต้นรวมถึงที่ดินบริเวณพิพาทมาจัดให้แก่เกษตรกรตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยไม่มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการทับซ้อนของแผนที่แสดงแนวเขตในบริเวณพื้นที่พิพาทระหว่างสปก.กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแต่ประการใด สี่ อย่างไรก็ดีหากคณะรัฐมนตรีมีนโยบายให้ปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐตามโครงการวันแมปเพื่อให้ที่ดินที่สปก.ได้รับมาในบริเวณพิพาทไปอยู่ในแนวเขตอุทยานแห่งชาตินั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการปรับปรุงกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติและช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้สุจริต ซึ่งเสียสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจากผลกระทบดังกล่าวเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหาผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนจากการดำเนินงานปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐจำนวน สิบ ข้อตามข้อเสนอของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติต่อไป ห้า สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น สปก.ยังคงยึดมั่นในหลักการว่าหากปรากฏข้อเท็จจริงใดๆว่ามีเจ้าหน้าที่สปก.ได้ดำเนินการรังวัดที่ดินในพื้นที่ที่ยังมีสภาพป่าย่อมเป็นกรณีที่ไม่ชอบด้วยระเบียบและข้อตกลงอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งในกรณีดังกล่าวนี้ สปก.ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตลอดจนย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายด้วยแล้วและหากพบว่าเจ้าหน้าที่สปก.ผู้ใดได้กระทำความผิดหรือมีการจัดสรรที่ดินโดยฝ่าฝืนเจตนารมณ์แห่งกฎหมายหรือกระทำการใดๆที่ไม่ถูกต้องก่อให้เกิดความเสียหายกับการดำเนินการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จะดำเนินการตามกฎหมายทั้งทางวินัยทางแพ่งและทางอาญากับผู้ที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดและในทางกลับกันหากตรวจสอบพบว่าสปก.
ได้ดำเนินการจัดสรรที่ดินที่ชอบด้วยระเบียบและกฎหมายก็เป็นกรณีสมควรที่เกษตรกรจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายและมีความชอบธรรมในการถือครองที่ดินของสปก.ต่อไปโดยไม่ควรที่จะมีหน่วยงานใดก็ตามรบกวนหรือรอนสิทธิของประชาชนเหล่านี้อันหนึ่งสปก.จะยืนหยัดในการปฏิบัติหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้เป็นไปตามเจตนารมณ์แห่งกฎหมายทุกประการ และจะดำเนินการตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของสปก.ที่ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเพื่อพิสูจน์ทราบและหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัดต่อไป สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นี่คือคำแถลงการของสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับก็ยัง ยืนยันตามแผนที่ทหารตามมติครม.สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับแต่ก็เตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบต่อไปนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปต่างฝ่ายต่างออกคำแถลงการออกมานะครับต่างฝ่ายต่างยืนยันว่าเป็นไปตามระเบียบกฎหมายนะครับก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนี้อาจจะไปถึงที่ไหนอย่างไรนั้นนะครับฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคอยติดตามกันต่อไปนะครับคิดว่ายังไม่จบยังมีการดำเนินการต่อไปเพราะว่าผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติก็ยืนยันแล้วว่าจะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ